ก็ณจังหวะนี้นะครับ หลายคนก็ถามผมว่าเออซื้อราคาตรงนี้ได้ไหม <laughs> คนถามผมบอกว่าเอาจริงนะ ตั้งแต่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย หกหมื่นสามพันหกร้อย แล้วผมบอกว่าถ้าคุณยังไม่มีของเนี่ย แล้วข่าวมันค่อนข้างบวกโอกาสขึ้นมันค่อนข้างสูงเนี่ย คุณต้องมีบ้างแล้ว แต่คนที่มีของแล้วนะจังหวะนี้คุณไม่จำเป็นที่ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีติดดอย คุณมีของมาแล้วเนี่ย คุณรอหลังเฟดไปเลยนะซื้อไปก่อนไม่ใช่ซื้อเต็มนะ แค่แหย่ไปเฉยๆแหย่เท่าที่คุณมั่นใจที่จะถือได้ถ้ามันพลาดผิดทางนะครับ แล้วก็รอดูปีหน้านะครับ เพราะว่าถ้าทรงเป็นแบบนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย น่าจะขึ้นอีกปีหนึ่งได้ไม่ยากครับสำหรับตัวทองคำจะขึ้นได้ยาวนานแค่ไหนหรือขึ้นชแวบแป๊บแป๊บแล้วโดนตบไม่ทราบ แต่ด้วยทางกราฟทางเทคนิคทางอะไรเนี่ย ชี้ไปทางว่ามีโอกาสขึ้นสูงมากนะครับทุกท่านนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับณตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยก็ไม่ค่อยจะไปไหนอะไรเท่าไหร่นะครับ ราคาทองคำไทยอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสามร้อย นี่เองนะครับ แต่ว่าราคา spot เมืองนอกก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ยืนเหนือ สี่พันสองร้อย เหรียญได้นะครับ ในภาพของทางเทคนิคเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ราคารอข่าวนะครับ พร้อมที่จะเลือกทางนะครับ ในด้านกราฟรายสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่าเราเห็นอะไรครับ เราเห็น เขียวแดงเขียวแดงนะครับ อ่า เห็นไหมเขียวแดงเขียวแดง แล้วครั้งต่อไปก็มีโอกาสที่จะเป็นเขียวได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ถามว่ามาจากอะไร มาจากประสบการณ์นะครับ คือถ้ากราฟมันเริ่มเป็น pattern เนี่ย เราจะ expect นะครับว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสขึ้นได้สูงนะครับ แต่ว่าด้วยตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเจอเฟดในคืนนี้เองนะครับ ตอนช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ตีสองแล้วนี่นะครับ ตีสองแล้วนะครับ ที่เราจะเจอเฟดกันนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ย โดยปกติแล้วข่าวนี้เป็นข่าวที่บวกกับตัวทองคำนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยรอเลือกทางอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่ข่าวนี้เนี่ยอาจจะเกิดการชแวบได้นะครับ อ่า แต่ผมค่อนข้างมองไปทางในขึ้นมากกว่านะครับ เพราะว่าทั้งสัปดาห์มาเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้มาด้วยนะครับ ราคาทองคำหยุดวิ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือนิ่งเลย นิ่งรอข่าวเลย ถ้าข่าวนี้เป็นข่าวดีเนี่ย โดยส่วนมากคิดว่าราคาน่าจะขึ้นต่อไม่ยากนะครับ ซึ่งมันเป็นข่าวดีเพราะว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ มานั่งอ่านเนี่ยเขาบอกว่า เฟดอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเยอะกว่าปกติก็ได้นะครับ ไม่ใช่ในครั้งนี้นะครับ แต่อาจจะเป็นในปีหน้า ดูทรงแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ที่ตัวราคาทองคำจะขึ้นต่อได้จากข่าวนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันไปในช่วงตอน ตีสองคืนนี้นะครับเนี่ย นะครับ คือเฟดเดี๋ยวเรา fund rate เนี่ยชัดเจนนะครับ ว่าจะลดอีก ศูนย์จุดสองห้า แต่ที่เราสนใจคือ projection หรือ dot plot ซึ่งเขาจะบอกแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบหก หรือปีหน้านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการดูนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเคนะฮะ แล้วก็ ยังไงต่อดีนะครับ ก็ณจังหวะนี้นะครับ หลายคนก็ถามผมว่าเออซื้อราคาตรงนี้ได้ไหม <laughs> คนถามผมบอกว่าเอาจริงนะ ตั้งแต่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย หกหมื่นสามพันหกร้อย แล้วผมบอกว่าถ้าคุณยังไม่มีของเนี่ย แล้วข่าวมันค่อนข้างบวก โอกาสขึ้นมันค่อนข้างสูงเนี่ย คุณต้องมีบ้างแล้วนะครับ แล้วมันคือมันตอบไม่ได้หรอกครับ ทุกท่านว่าราคาทองมันจะลงได้ไหม มันลงได้ครับ มันขึ้นได้ก็ลงได้นะครับ แต่ณจังหวะนี้เนี่ย โอกาสทางฝั่งขาขึ้นมันค่อนข้างเยอะกว่ามาก ในด้านของทางเทคนิค ในด้านของทางพื้นฐานมันชี้ไปทางทางนั้นนะครับ แต่ถ้ามันเกิดอะไรพลิกผันขึ้นมา แล้วก็ราคาร่วงเนี่ย อันนี้คือไม่ต้องแปลกใจนะ มันแค่มีโอกาสร่วงได้เสมอนะครับ เพียงแต่ณตอนนี้ผมมองว่าถ้ามันร่วงเนี่ยจะน่าตกใจมากนะ เพราะปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยไม่ค่อยเอื้อนะครับ ให้ตัวทองคำร่วงขนาดนั้น และโชคอีกอย่างหนึ่งที่โชคดีคืออะไรรู้ไหมครับ คือถ้าณจังหวะเนี้ยทองคำยังขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นต่อเนื่องเลยก่อนเฟดออกข่าวเนี่ย ผมจะมองว่าอันตรายมากๆ แต่ณตอนนี้ราคานิ่งมากนะครับ แค่ตัวสปอตก็เห็นชัดเจนแล้วมันนิ่งมาอาทิตย์นึงแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นข่าวเฟดที่บวกอยู่ ดังนั้นเนี่ยภาพแบบนี้เนี่ย คือสำหรับผมเนี่ยเป็นภาพที่โอเคนะครับ คือราคาไม่ได้หวือหวาจนเกินไป ไม่ได้เกิดความโลภความกลัวจนเกินไป ราคาแค่รอทิศทางข่าวรอจุดระเบิดแค่นั้นเอง ซึ่งจุดระเบิดตัวนี้เป็นทิศทางที่บวกนะครับ ก็รอลุ้นกันไปครับในคืนนี้ คือถ้าใครจะ action อะไรคนที่ไม่มีของ ผมอยากให้อาจจะต้องมีบ้างแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นก่อนข่าวก็ตามนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าหลังข่าวเนี่ยราคามันจะวิ่งได้แรงแค่ไหนนะครับ นี่สำหรับคนที่ไม่มีของเท่านั้น แต่คนที่มีของแล้วนะจังหวะนี้คุณไม่จำเป็นที่ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีติดดอย คุณมีของมาแล้วเนี่ย คุณรอหลังเฟดไปเลย คือแผนจะเป็นอย่างนี้คนไม่มีของซื้อ ตอนนี้ซื้อก่อนเฟดเพื่อเพื่อกันว่าถ้ามันขึ้นไปต่อเนี่ย คุณจะทำใจลำบากในการซื้อ แต่ถ้ามันลงลงมาเนี่ย คุณไม่ได้ซื้อเต็มอยู่แล้วถูกไหมเพราะคุณแค่แหย่นะซื้อไปก่อนไม่ใช่ซื้อเต็มนะ แค่แหย่ไปเฉยๆแหย่เท่าที่คุณมั่นใจที่จะถือได้ถ้ามันพลาดผิดทางนะครับ แล้วไม้ที่สองอ่ะค่อยไปซื้อหลังเฟดดังนั้นนะครับ คนที่มีของก็เช่นกัน ไม้ที่สองไปซื้อหลังเฟดไปซื้อวันพรุ่งนี้เช้านะครับ วันพฤหัสเช้าอะไรก็ได้นะครับ รอดูสถานการณ์ รอดูคนสรุปข่าว รอดูทาง InterGOLD สรุปข่าวได้ หรือรอดูทาง Facebook Facebook อะไรก็ได้นะครับ ว่าทิศทางเป็นอะไรยังไง แล้วคุณก็หาข้อมูลตรงนั้นมาตัดสินใจในการซื้อเพิ่มอีกทีหนึ่ง ถ้ามันลงต่อแน่นอนครับ คนที่มีของอยู่แล้วก็ประหยัดประหยัดไง ไม่ได้ซื้อตอนแพง ถ้ามันลงต่อก็มีโอกาสไปเล็งในตอนซื้อของถูก ถูกไหมอ่า คนที่ซื้อไปแล้วนะครับ คนที่เพิ่งซื้อไปก็ไม่แปลกอยู่แล้ว เพราะคุณทำใจมาแล้วว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่นี้ ถ้ามันลงต่อคุณก็ซื้อเพิ่มได้อยู่ดีนึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าแผนณจังหวะนี้น่าจะดีสุดก็คือคนไม่มีของแหย่ไปบ้างเท่าที่คุณมั่นใจ คนมีของแล้วรอหลังเฟดพรุ่งนี้เช้า ถ้าขึ้นต่อแล้วดูทรงทุกอย่างดี คุณอาจจะทยอยทยอยเข้าซื้อเพิ่ม เช็คเช่นเดียวกับคนที่ซื้อวันนี้นะครับ หรือเพิ่งซื้อเข้าไปเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็รอดูปีหน้านะครับ เพราะว่าถ้าทรงเป็นแบบนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยน่าจะขึ้นอีกปีหนึ่งได้ไม่ยากครับสำหรับตัวทองคำจะขึ้นได้ยาวนานแค่ไหนหรือขึ้นชแวบแป๊บแป๊บแล้วโดนตบไม่ทราบ แต่ด้วยทางกราฟทางเทคนิคทางอะไรเนี่ยชี้ไปทางว่ามีโอกาสขึ้นสูงมากนะครับทุกท่านนะ เพราะอะไรนะครับ อ่ะ คุณดูนะ คุณดูรายเดือนนะครับ เนี่ยรายเดือนเห็นไหม เขียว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 มัน คือถ้าจะโดนตบเนี่ยนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นเขียวแล้วโดนตบแรงๆนะ ส่วนมากมันจะมีแท่งกลับตัวอะไรมาก่อนแล้วค่อยร่วงเห็นไหม ส่วนมากจะมีแท่งกลับตัวหรือเขียวมันต้องแบบไม่ดีเนี่ยฮะ กราฟแท่งเขียวเนี่ยมันต้องแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องแบบมีสัญญาณแย่ๆมาแล้ว แต่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือเดือนตุลาของเรา คุณจำได้ไหม นี่คือเดือนตุลาเห็นไหม แต่ว่าเดือนตุลาของของอันนี้ไม่ใช่เดือนตุลาหรอก อันนี้ผมแค่เปรียบเทียบว่ามันเหมือนคล้ายๆเดือนตุลาเดือนที่แล้ว แต่เดือนต่อมาเนี่ยมันโดนตบแดงแล้วมันร่วงยาวเห็นไหม แต่อันเนี้ยคุณเห็นอะไรไหมครับ เป็นเดือนตุลาเหมือนกัน ไอ้ไม่เดือนตุลามันโดนตบมาเหมือนกัน แต่เดือนพฤศจิกามันขึ้น ดังนั้นภาพในการที่จะโดนตบมันยากมากทุกท่าน มันมีโอกาสไหมมันมีครับ แต่มันยากนะครับ อ่า เนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ย อย่างน้อยถ้ามันจะโดนตบอ่ะ มัน มันจะแบบ มันไม่ได้โดนตบแรงอ่ะ มันจะต้องมีสัญญาณกลับตัวอะไรมาก่อนนะครับ เนี่ยเขียวๆอย่างงี้ใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบ อ่า นิดนึงอ่ะ คือมัน คือมันต้องโชว์ความแบบไม่แข็งแรงอ่ะนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้โดนจริงนะครับ มันก็มีโอกาสใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามันไม่โดนนะ มันมีโอกาสอยู่นะครับ แต่ว่าคือณจังหวะนี้คือภาพมันไม่ ไม่ค่อยน่ากลัวขนาดนั้นเนี่ยครับ ดังนั้นคุณฟังความคิดเห็นของผมนะครับ แล้วคุณคิดว่ามันโอเคแค่ไหนคุณไปจัดการพอร์ตของตัวเองแบบนั้นนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะ อืม เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ข้อมูลในการวิเคราะห์เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ทิศทางที่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อ่า โอเค ตามนี้นะครับ มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว อ่ะ แล้วก็มาดูข่าวกันนะครับ ก็สัปดาห์นี้เป็นเฟดเนาะ สัปดาห์หน้าเนี่ย โอ้โห คุณเอ๋ย Nonfarm ซี พี ไอ เงินเฟ้อมาเต็มเลยนะครับ เงินเฟ้อมาเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็รอดูกันไปครับ รอดูกันไปนะครับผม ประมาณนี้นะ อืม ส่วนที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหม <laughs> Amazon เนี่ยครับ บอกว่าจะลงทุนในอินเดียนะครับ แล้วก็ Scale เอ ไอ Create one million job คือ หนึ่งล้านตำแหน่งนะครับ คำถามคือทำไมเขาไม่มาเปิดที่อเมริกาล่ะ แสดงว่านโยบายทำมีปัญหานะ ถ้าอย่างนี้หมายความว่าการจ้างงานแทนที่ หนึ่งล้าน job เนี่ย อาจจะมาอยู่ที่อเมริกา มันค่าจ้างมันแพงอาจไม่ถึง หนึ่งล้าน อาจจะแสนหนึ่ง หมื่นหนึ่งอย่างน้อยนะ หายไปละนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีกับตัวสหรัฐเท่าไหร่นะ เพราะการจ้างงานหายไปอยู่ที่อินเดียนะครับ ซึ่งทรัมป์เนี่ยน่าจะน่าจะเล่นอะไรสักอย่างแล้วเอา อเมซอนคุณ คุณไม่ทำตามนโยบายแล้วหรอ คุณอยู่ในอเมริกานะ แหม อาจจะโดนภาษีอะไรก็เพิ่มก็ได้เราไม่ทราบไง เนี่ยก็คือภาพภาพคือความวุ่นวายในต่างประเทศอ่ะ มันยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะทุกท่าน ตราบใดที่ทรัมป์ยังอยู่เนี่ย เราเห็นว่านโยบายเขาคือตีกับจีน พยายามช่วงชิงอำนาจกลับมาให้อยู่ในมือสหรัฐให้ได้ ค่าเงินดอลลาร์ก็เสื่อมค่าไปเรื่อยๆ เงินดอลลาร์เสื่อมค่าไปเรื่อย ทุกคนไม่อยากถือถือดอลลาร์แล้ว ทุกคนทยอยเก็บมาเป็นทองคำ แบงก์ชาติเก็บมาเป็นทองคำนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าอำนาจของสหรัฐเริ่มร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ แต่เขายังมีอำนาจอยู่นะ เขายังเป็นอัน number one อยู่ เนี่ยคือภาพแบบนี้ครับ ภาพแบบนี้ถามว่าในอนาคตตัวทองคำมันจะเป็นที่ ไม่ ไม่หมายปองหรอกเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวทองคำซึ่งตอนนี้บทบาทมันก็มาแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไปได้อีกนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะ ก็โอเคนะครับ สี่หมื่นสามพัน หกหมื่นสามพันสามร้อย เนี่ยนะครับ จริงผมบอกหลายคนไปซื้อแต่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย แล้ว ตอนนี้ก็น่าจะติดดอย สองร้อย บาทแล้วนะ แต่ว่าคืออย่างที่ผมบอกนะ หลายคนที่ผมคุยเนี่ย คืออะไรรู้ไหมครับ เขาบอกคำผมว่า เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่น ก็ไม่ขาย เจ็ดหมื่นห้า ก็ไม่ขาย แล้วผมถามแล้วตอนนี้ซื้อยัง ยัง อ้าว ถ้าคุณ เจ็ดหมื่นห้า ไม่ขาย เจ็ดหมื่น ไม่ขาย คุณจะมาคิดอะไร สองสามร้อย นึก นึกออกไหมฮะ คุณจะมาคิดอะไร สองสามร้อย บาท นึก นึกออกไหม ถ้าคุณมองกำไรกันแบบเป็นหมื่นนะครับ แปดเก้าพันน่ะ แล้วคุณมองว่า เอ้ย เดี๋ยวเฟดลดอัตราดอกเบี้ย หลายคนพูดผมเฟดลดอัตราดอกเบี้ยทองน่าจะขึ้นนะ เอ้า คุณก็รู้นี่ถูกไหม คุณก็รู้ว่ามันมีโอกาสขึ้นสูง แล้วคุณมานั่งห่วง สองสามร้อย ทำไม ถ้าคุณไม่ใช่สายเล่นสั้นที่ต้องเก็บกำไร สองสามร้อย สี่ห้าร้อย อ่ะ อันนั้นอ่ะ เออ ต้องดู แต่ถ้าคุณเป็นสายถือยาวนะครับ สายถือยาว สายมอง เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้า แปดหมื่น อย่างเงี้ย เอ้ย สองสามร้อย ไปสนใจ คุณพลาด สองสามร้อย นี้นะ คุณคิดว่า เอ้ย อยากได้ราคาถูกนี้ แล้วสมมติมันบวกไปอีก หนึ่งพัน น่ะ คุณก็ซึมกว่าเดิมถูกไหม วิธีแก้ง่ายๆทุกท่าน แย่ <laughs> แย่เท่าที่คุณแย่ได้ แย่เท่าที่คุณรู้สึกสบายใจแค่นั้นเองนะครับ อ่า นะครับ หลายคน ช่วงนี้หลายคนถามผมเยอะเหลือเกินว่า อุ้ย ซื้อได้ไหม ราคามันนิ่งเหลือเกิน ค่าเงินบาทมันแข็งนะครับ ควรซื้อดีไหม ควรซื้อมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการที่ค่าเงินบาทแข็งทำให้ค่า อ่า ทองคำในบ้านเราถูกกว่าชาวบ้าน ดังนั้นถ้าคุณมีเงินเดือนมีโบนัสมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ย คุณ ดี ซี เอ คุณเก็บออมในทองเนี่ย คุณได้ถูกกว่าชาวบ้านเขานะ แล้วคุณก็เห็นอยู่ปีนี้ทั้งปีนะครับ คุณบ่นบาทแข็งกันระงมนะ สัปดาห์ต่อมาบาทอ่อนทีนี่คุณซื้อแทบไม่ทันเลย คุณจะบ่นอีกว่าบาทมันอ่อนไปไหน ทองมันขึ้นแรงไปไหน เดี๋ยวมันจะมีจังหวะนั้นครับ แต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แค่คุณซื้อในราคาที่คุณพอใจ เป็นราคาที่คุณพอใจ เป็นราคาที่คุณรับได้ และถือรอโบนัสค่าเงินบาท เดี๋ยวมันก็อ่อนให้เราเองอะ เหตุการณ์สภาพบ้านเมืองสภาพโลกเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่น่า ไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม่น่ามีปัญหา โอเคนะครับ เอ้ย นะครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็ไปดูข่าวมันก็มีแบบกัมพูชาไทยนะครับ อีกแล้วนะฮะ ก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงคนที่อยู่ชายแดนมากเลย แล้วก็ทำไมมันต้องเหตุการณ์แบบนี้เนาะ เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วยังมีเหตุการณ์การเมืองระหว่างประเทศอีกนะครับ ซึ่งความขัดแย้งแบบนี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆในอนาคต เพราะว่าเมื่อเศรษฐกิจโลกมันไม่ดีนะครับ ทุกคนต้องดิ้นรน ทุกคนต้องหาทางอยู่รอดด้วยเหตุใดก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นในทางมืดทางสว่างนะครับ เราจะเห็นมันมาเรื่อยๆ เราจะเห็นเรื่อยๆ นี่ขนาดประเทศเราที่เป็นประเทศที่สงบมากๆในโลกแล้วนะครับ ยังมีปัญหาเลย คุณไม่ต้องพูดถึงประเทศอื่นๆนะครับ เขาอาจจะรอจังหวะอยู่ก็ได้ ไม่ใช่หมายถึงทำกับเรานะ หมายถึงรอบข้างรอบอะไร เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย มันต้องต้องมีการช่วงชิงอำนาจ แย่งชิง มีความประท้วง มีอะไรทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นถามว่าจังหวะนี้เศรษฐกิจทั้งโลกเป็นอย่างนี้ เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างแบบนี้ สินทรัพย์อะไรมันดูโอเคล่ะ ก็คือตัวทองคำนั่นเอง สมมุตินะครับ เกิดปัญหาประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศนั้นทั้งประเทศเนี่ย เขาอยากจะถือค่าเงินตัวเองไหมไม่ เขาต้องอ่ะเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ เปลี่ยนเป็นทองคำ เปลี่ยนเป็นคริปโตอะไร คือเงินมันจะไหลออกอ่ะ ทุกท่าน เมื่อเกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับ แล้วมันไหลออกเข้าที่ไหนล่ะ ก็สินทรัพย์ที่ดูปลอดภัยที่สุดนะตอนนี้ก็คือทองคำนะครับ อ่า รองลงมาอาจจะเป็นพันธบัตรสหรัฐ แต่ก่อนพันธบัตรสหรัฐเนี่ย อันดับหนึ่ง เพราะว่ามันได้ดอกเบี้ยด้วย คือคุณถือคุณได้ดอกเบี้ย ทองคำไม่ได้ดอกเบี้ย แต่เราก็เห็นแล้วว่า หลังจากนี้มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมให้อันดับสองนะ พันธบัตรสหรัฐ อืม ประมาณนั้นนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ส่วนในเรื่องของทางกราฟทางเทคนิคช่วงนี้คือชัดเจนนะครับ กราฟรอข่าว เนี่ยนะครับ เจ็ดหนึ่งเนี่ย ไม่หลุดเลยนะ ไม่หลุดเลยนะ ถ้าหลุดเจอกัน ห้าศูนย์ นะครับ เจอกัน ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ เนี่ยแถวๆนี้นะ อีกแนวหนึ่งสุดท้ายเลยนะครับ ไม่เอาให้แค่นี้แล้วกัน ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ให้สองแนวนี้นะ ถ้า ถ้ามันจะอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้เยอะแล้วนะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ หรือเท่ากับ หกหมื่นสามพัน ถ้วนๆนะ ให้สองแนวนี้นะครับ ถ้าคุณจะซื้อ แต่จริงไม่ต้องคิดมากนะ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า ซื้อไปก่อน คนที่พอร์ตว่างเลยนะ ซื้อได้ซื้อไปก่อนนะ เล็กๆน้อยๆ เยาแย่เท่าที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับ อ่า ไม่ใช่ เอ้ย all in เลยอ่ะ แล้วแต่คุณนะ เงินของคุณเองนะครับ คุณต้องดูแลนะ <laughs> มาเชื่อคนแบบผมนะครับ ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเงินของคุณเนาะ นะครับ มัน มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เวลาคุณผิดทางเวลาอะไร เราไม่ได้ไปร่วมรับผิดชอบด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อใครก็ตาม เชื่อเพื่อน เชื่อฝูงนะครับ เวลาเพื่อนเขา take profit เนี่ย เขาไม่ได้บอกคุณก่อนนะ ประมาณนึกออกไหม เขาอาจจะหนีเอาตัวรอดไปแล้วนะครับ คุณยังอยู่ที่เดิมนะครับ ดังนั้นคุณต้องรับผิดชอบเงินตัวคุณเองนะครับ ก็มีรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ ถ้ามาอีกทีนึงน่าจะ all time high นะครับ สี่สามเจ็ดหก เนี่ยไม่น่ายากนะครับ ทั้งเดือนเนี่ยสวยงามนะครับ ข่าวโอเคอะไรโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันเลิกทางแล้วกันเนี่ย การพักฐานแบบนี้คือมัน มันรอข่าวจริงๆอ่ะทุกท่าน คือมันรอข่าวผมไม่มองตรงนี้เป็นแนวต้านนะ เพราะว่ามันไม่น่ามีผลแล้วอ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะค่า เพราะราคาเนี่ย มันมากองด้านบนเห็นไหม คือถ้ามันโดนตบ มันโดนตบไปแล้วทุกคน คือแบบนี้ถามว่าลงได้ลงได้ครับ แต่การที่ราคามากองข้างบนโอกาสขึ้นมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะในทางเทคนิคนะ โอเค นี่ก็เป็นตัวทองคำนะครับ ส่วนมาดูค่าเงินบาทนะครับ ไม่ต้องสืบนะ โอ้โห จี๊ดนะครับ นี่ขนาดเรามีความไม่สงบระหว่างชายแดนนะครับ บาทยังไม่อ่อนเลยนะ เพราะว่าโฟของดอลลาร์มันใหญ่เกินนะครับ บาทจะแข็งอย่างนี้แหละนะครับ ก็เป้าต่อไปนะครับ ก็เจอกัน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะ ก็เงิน ทำใจไว้เลยคุณนะครับ ทองคำจะหนืดกว่านี้ แต่ว่าเราไม่รู้ไง อย่างที่ผมบอกคือค่าเงินบาทเราพูดยากนะครับ พูดยากเราไม่รู้เหตุการณ์จะเกิดไหม แบบทองขึ้นบาทอ่อนอะนะครับ ทองขึ้นดอลลาร์แข็งมีอยู่แล้ว ถ้าเกิดสงครามหรือเกิดอะไรแปลกๆนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่อยๆ ปีนี้โหมีทุก มีแบบ ไม่ค่อย <chuckles> ทองขึ้นบาทอ่อนโดยปกติไม่ค่อยเจอนะ ปีนี้เจอทุกเดือน เจอทุกสัป เจอแบบ สองสัปดาห์ครั้ง สามสัปดาห์ครั้งอะครับคุณนะ ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอไปครับ ก็จังหวะนี้ราคาถูกนะครับ เมื่อเทียบกับต่างประเทศก็ถือเป็นจังหวะที่น่าเริ่มสะสม น่าเริ่ม ดี ซี เอ นะครับ ภาพก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะ กล่าวโดยสรุปนะครับ คืนนี้มีเฟดนะครับ แต่ราคาทองนิ่งเหลือเกิน นิ่งมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว นั่นหมายความว่าคนกำลังรอทิศทางที่ชัดเจนอยู่ ราคาก็รอเช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติถ้าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยราคาขึ้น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  ผมอาจจะบอกให้ระวังโดนชะแวบ แต่ด้วยความที่ราคามันนิ่งมาทั้งสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็นิ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าข่าวกระตุ้นไปในทางไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งไปทางนั้นสูงมาก ซึ่งข่าวในการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีกับตัวทองคำในภาพยาวนะครับ ผมเลยมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่านะครับ กลยุทธ์ณตอนนี้คนที่ไม่มีของเลยนะครับ คุณอาจจะต้องแหย่บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าราคาปรากฏว่ามันขึ้นไปขึ้นจริงๆเนี่ย คุณอาจจะทำใจซื้อลำบากนะครับ แต่ใช้คำว่าแหย่ไม่ใช่ออินนะ เพราะว่าภาพในการลงมันก็มีโอกาสเช่นกันนะครับ และเช่นเดียวกันคนที่มีของมาแล้ว คุณไม่ต้องรีบนะครับ คุณไปรอหลังเฟดเพราะคุณเป็นต้นทุนอยู่แล้ว คุณผมไม่รู้ว่าคุณติดข้างบนหรือติดข้างล่างนะครับ ถ้าติดข้างล่างจะซื้อเพิ่มก็ผมก็ว่าก็รอไปหน่อยก็ได้ เพราะคุณก็มีของแล้วนึกออกไหม รอทิศทางชัดเจนก่อน คุณซื้อแพงหน่อย แต่ก็ประหยัด ถ้า ถ้าปรากฏคุณซื้อไปอีกไม้นึงนะ ซื้อเต็มพอร์ตเลยนะ แล้วข่าวมันพาลงล่ะ โอ้ซวยเลยนะ นึกออกไหม คุณติดเพิ่มเลยถูกไหม ดังนั้นคุณมีอยู่แล้ว คุณรอหลังข่าว ถ้ามันขึ้นมันแพงหน่อยซื้อไป เพราะทุกอย่างมันจะชัดเจน สัญญาณจะดี กราฟจะสวย มันจะขึ้นไปไม่ยากนะครับ ดังนั้นเป็นแบบนี้นะ คนไม่มีของแหย่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพลาดโอกาสนะครับ ส่วนคนที่มีของแล้ว รอหลังเฟด รอพรุ่งนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด ก็ค่อยมาดูอีกทีก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็ภาพยังโอเคอยู่นะสำหรับตัวทองคำ แล้วก็ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนนะ วันพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าหลังเฟดเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ